ยกนี้นี่ธีระเดชแปะวัสลีนที่คางมาหนาเตอะเลยครับพี่บอง
ก็ให้หมัดที่บางทีนี่ให้มันลื่นครับ ก็ผ่อนหนักเป็นเบาได้ครับก็เป็นอีกหนึ่งแท็กติกของนักมวยครับ
จากโดนหมัดเต็มๆโดนศอกเต็มๆนี่ฉลับได้ครับอย่างที่พี่ป๋องบอกครับหนักเป็นเบาครับ
เดินต่อนะครับแปดแสนเล็กโดนซ้ายหน้าของธีระเดชครับแม่วันนี้ก็ชกรัดกุมเลยทีเดียวครับธีระเดชตั้งแขนแล้วก็ดัน ดันนี่รอกรรมการแยกครับเอาละครับเตะหัวขาคืน โอ้ปากปักศอกครับแม่
บางจังหวะนี้ทำท่าขยับหลอกเขี่ยขาครับในจังหวะที่แปดแสนจะต่อยหมัดจะสับศอกทำให้เสียจังหวะ แปดแสนเล็กระวังล่างครับดีดแข้งซ้ายขึ้นบนครับลำตัวก็ต้องบอกว่าเป็นการแก้เกมที่ค่อนข้างดีครับเจ็บด้วยครับโอ้โหศอกขวา คือแต่ละดอกนะครับของแปดแสนเล็กครับในการออกหมัดในการสับศอกนี่คือหวังผลเลยครับ แต่พอไปเน้นมากไปขยับคู่ต่อสู้เห็นครับธีระเดชนี่เห็นครับบล็อกไว้ได้หมดครับ
ถีบซ้ายนำไปก่อนครับแปดแสนเล็ก ออกซ้ายหน้าครับซ้ายขึ้นไปจากแปดแสนเล็ก ตีเข่าขวาครับธีระเดชครับ
ยกนี้ธีระเดชไม่ถอยแล้วครับแปดแสนเล็กเดินมานี่ธีระเดชชนเลยครับจับในเกี่ยว เป่าโด่งเก๋าเกมครับเนี่ยครับประสบการณ์ครับดึงออกมาเลยครับนักมวยส่งสัญญาณก็ ไม่สะดุดครับเกมการชกต่อเนื่อง โอ้ยดูในครับความแข็งแกร่งอยู่ที่ใคร
ไม่ยอมให้ขึ้นคอเหมือนกันครับแปดแสนเล็กแล้วก็ตีกันไม่ได้ครับแต่งตัวกันนานคิดกันนานครับกรรมการแยกออก ถีบขวาครับแม่ลูกนี้นี่ถีบยาวก็หอกครับเตะขวาแล้วก็โหนครับมีเป็นสองจังหวะที่แปดแสนเล็กทำได้ครับต่อเนื่องเลยครับ
เดินตลอดพอเปลี่ยนแผนมาตั้งรับทำได้ดีเลยครับแปดแสนเล็กอ่ะมาดูในครับดูครับ
เป็นธีระเดชเดินบ้างครับ ยกสี่นี่เปลี่ยนเกมครับถอยมาสามยกเอาเตะขวาครับแปดแสนเล็ก ซ้ายก็ได้ครับเอาขวาซ้ายขึ้นไปเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้าย
ธีระเดชนี่ครับใช้ความแข็งแกร่งป้ายหน้าที่กลายเป็นมวยฝีมือเฉยเลยครับพี่ป๋อง
ครับโอ้เตะซ้ายได้แม่นๆนะครับธีระเดชแม่อึดอัดเหมือนกันนะครับมาชกในทรงตั้งแล้วครับ
เปิดเกมเดินแปดแสนเล็กปล่อยให้น้องเดินเลยครับออกมาเล่นจังหวะฝีมือครับนึกว่าแสนชัยนึกว่าพระจันทร์ฉายครับพี่ป๋อง
เอาซ้ายไปซ้ายโต้ครับ โยนเข่าขวาครับตีซ้ายโต้ครับแปดแสนเล็กยกบังได้ครับเอาแล้วแข้งซ้ายได้ครับลูกนี้แต่ว่า
ขวาอีกทีอ้าวแปดแสนเล็กขึ้นไปครับ คนละแข้ง คืนไหมแหมคืนไม่ได้ครับ
แรกไม่ได้ครับได้แข้งสองครับธีระเดชเดินบ้างครับเอาละครับหลงเจอซ้ายโต้จากแปดแสนเล็ก เอาเตะหลุดครับ
แข้งขวาแปดแสนเล็กดัน ซ้ายมา
เจนแจ่มแจ้งมากกว่ากัน
ในทุกๆจังหวะนี่ทั้งสองคนทำได้ดีครับจังหวะโดนก็โดนครับจังหวะทำได้ก็ทำได้
นเรศครับ กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับรวบรวมคะแนนและชูมือไปที่ธีระเดชชห้าพยัคฆ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนแปดแสนเล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับ เดี๋ยวเรามีไฮไลท์ให้ได้ชมกันครับก่อนที่จะไปพบกับคุณเบียร์ จี เอส วี บนเวทีครับ